หมอจะพูดให้ฟังว่าถ้า NK เซล l คุณต่ำคุณอยากจะบูสต,ต์มันขึ้นมาคุณทำตามวิธีธรรมชาติแต่บางคนแบบไม่ไหวอ,อยากจะไปเพาะ NK เซ l l เลยอันนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะเขาก็จะเจาะเลือดคุณออกมาสักประมาณ4 0 c c แล้วก็เอาไปคัดแยก NK เซล l เพาะเลี้ยงบูสต,ต์มันให้แข็งแรงขึ้นมาเป็น NK c ซล l ที่แบบโอ้โหเฮลตี้แข็งแรงเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนครั้งหนึ่งในการเพาะเนี่เป็น500ถึง5,000ล้านเซลล์เลยนะแล้วก็ฉีดกลับเข้าตัวคุณไปซึ่งอันนั้นใช้ さあ。 แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการทําขนาดนั้น b o o ต t NK cell โดยที่ธรรมชาติที่คุณทําเองโดยธรรมชาตินั่นแหละซึ่งถามว่าต้องไปตรวจ NK cell ไหมก็แล้วแต่คนค่ะงบประมาณการตรวจการเงินใครอยากจะทําก็แล้วแต่ควรจะตรวจ NK cell ว่าคือคนที่อ่อนแอเรียเร้ยเพียหรือเป็นคนหนุ่มสาวก็ได้นะแต่ทําไมชีวิตฉันมันดูแบบไม่มีพลังอ่อนเพียเหลือเกินป่วยก็บ่อยติดเชื้อก็ง่ายมาฟังกันที่วิธี b o o ต t NK cell โดยธรรมชาติข้อที่1นอนอนนี่สเคัญมากๆชีวิตเรานอนเป็นหนึ่งส่วนสามของชีวิตคือคุณต้อง นอนค่ะนอนให้ได้คุณภาพนอนหลับเย็นแบบโฮไปเริ่มสตาร์ทนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ใช่ค่ะหลับให้ลึกหลับให้ดีไปฟังคลิปเก่าๆของหมอเรื่องการนอนนะคะข้อที่2ไม่เครียดอันนี้ก็สําคัญมากความเครียดกระตุน on, ้นฮอร์โมนคอติซอลฮอร์โมนการอักเสบอักเสบทั้งร่างค่ะเอ็นเคเซลคุณก็มันต้องผลิตมันต้องสร้างขึ้นมาใช่ไหมจากไขกระดูกมันก็อักเสบสร้างได้น้อยลงค่ะนั้นคือไม่เครียดข้อที่สอออกกำลังกายการออกกลาลังกายกระตุน้นเอ็นเคเซลได้ทั้งจํานวนและทั้ง ชีวิตีของมันเพื่ออกกาลังกายเลยค่ะออกกําลังกายกระตุน้นกระโดดอะไรก็ได้ขับสารพิษออกทั้งเหงือมวลกล้ามเนื้อดีมวลกล้ามเนื้อเป็นยาอายุวัฒนะช่วยออกกําลังกายข้อที่4งดรับสารพิษค่ะเหล้าบุหรี่ยาฆ่ามแมลงฝุ่นพีเอตรงนี้ฝุ่นหูควันรถงอไซคมอุงอึอันอึอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ข้อที่5คืออย่าให้เกิดโรคกลุ่ม n CD, อ็นซีดีโรคอ้วนอยากกินอะไรที่แบบโผทําให้เกิดโรคพวกนั้นอะไขมันตรงพุงกระตุ้นการอักเสบมากค่ะงั้นโรคอ้วนเบาหวานกมดันไขมันคุณเลี่ NK เ e l l คุณแข็งแรง